สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ในการขจัดคราบที่เกิดจากครีมรองพื้นหรือครีมกันแดดที่ซักออกได้ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นำเสื้อขาวที่มีคราบเปื้อนนะคะ ชุบลงในน้ำเปล่านะคะ จะเห็นว่ามีคราบเปื้อนนะคะ บริเวณจุดสัมผัสต่างๆนะคะ ปกเสื้อหรือว่า บริเวณ แขนนะคะ แล้วก็คอนะคะ ซึ่งซักออกยากมากค่ะ เป็นคราบฝังแน่นที่ซักไม่ออกสักทีนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่ใช้ในการทำกับข้าวค่ะ แล้วก็ไฮเตอร์สีฟ้าหรือจะเป็นสีชมพูก็ได้นะคะ สูตร ซักสำหรับซักผ้าขาวนะคะ วางเสื้อลงบนแผ่นรองซักเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาเทไฮเตอร์นะคะ ใส่ฝาเพื่อที่จะเทใส่ ส่วนที่เลอะคราบนะคะ อันนี้เราใช้สะดวกตามหน้างานนะคะ ไม่ได้กะปริมาณนะคะ และต่อด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ใครสะดวกที่จะใส่ถ้วยแล้วก็ใช้แปรงจุ่มซักก็ได้นะคะ จุ่มแล้วก็มาถูๆได้ค่ะ หลังจากเทน้ำยาแล้วให้น้ำยาแช่บนผ้าประมาณสิบวินาทีค่ะ จากการที่เราทดลองใช้นะคะ เราพบว่าไฮเตอร์สีชมพูนะคะ หลังจากการซักแล้วจะ เอ่อ จะไม่ค่อยหลงเหลือคราบเท่ากับสีฟ้านะคะ สีฟ้านี่อาจจะยังทิ้งคราบเหลืองมากกว่าสีชมพูค่ะ ค่ะ สำหรับข้อควรระวังในการใช้ไฮเตอร์ผสมน้ำส้มนี้นะคะ ควรจะใช้ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ เพื่อระบายกลิ่นออกไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ หรือกรณีที่ไม่มีพื้นที่โล่งจริงๆ ถ้าเราซักในห้องน้ำเนี่ย ก็ขอให้ให้เปิดพัดลมนะคะ เพื่ออัดอากาศดีเข้าไปทดแทนกลิ่นของสารเคมีที่ผสมกันนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ซักค่ะ ทีนี้คราบหายแบบล่องหนไปเลยค่ะ แต่ก็ควรระวังเรื่องกลิ่นนะคะ สำหรับท่านที่แพ้สารเคมีนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทดลองในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกจะดีที่สุดค่ะ ในส่วนผ้าขาวที่เป็นเสื้อนักเรียนนะคะ ก็ขอให้ระวัง น้ำยาจะไปโดนบริเวณจุดที่มีการปักชื่อด้วยนะคะ อาจจะทำให้สีปักชื่อลอกได้ค่ะ อันนี้เราเทไฮเตอร์ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ เรานำเสื้อนะคะ มาซักน้ำเปล่าให้หมดกลิ่นนะคะ หรือว่าเหลือกลิ่นน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็นำมาซักในขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าซักมือเราก็ใช้แปรงขัดถูตามปกติค่ะ ส่วนที่จะซักเครื่องก็สามารถนำใส่เครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ กลิ่นจะแรงมากค่ะ เราซักน้ำเปล่า สี่ถึงห้า รอบเลยค่ะ ซักและตากแห้งแล้วนะคะ คราบดังกล่าวก็จะหายไปค่ะ แต่อาจจะหลงเหลือคราบเหลืองๆติดเสื้อบริเวณแขนนิดหน่อยนะคะ ค่อยๆซักไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะหายไปเองค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์และติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ